สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
ดีวันสร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยข่าวบันเทิงค่ะแอปเปิลค่ะ
คุยข่าวบันเทิงครับ เตยนะครับ
เจอกับเราสองคนค่ะ วันนี้คุยข่าวบันเทิงตรงกับวันเสาร์ที่ 1 มีนาคมค่ะนะคะ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นเสาร์แรกของสัปดาห์เลยนะคะสำหรับเดือนมีนาคมนะ
ใช่ครับ
มาเริ่มต้นคุยข่าวบันเทิงแรกของเราดีกว่าค่ะ ด้วยภาพบรรยากาศงานประกาศผลรางวัลสุพรรณหงส์นะคะ ครั้งที่ 23 ที่เพิ่งจะผ่านไปเมื่อวันก่อนนี้ค่ะ
ครับ
ก็มีเหล่าศิลปินดาราหลายต่อหลายคนค่ะ ที่ตบเท้าเข้ารับรางวัลนะคะ และหนึ่งในนั้นก็มีทั้งน้องณเดชน์คุกิมิยะของพี่
ครับ
คุณโตโน่ภาคินของพี่นะคะ
ครับ
แล้วก็พี่เต๋าสมชายที่ควงภรรยาสาวคนสวย
โอ้โห คนนี้มานี่ฮะ
อันนี้ของพี่ไม่ได้แล้ว
ฮือฮาไม่ได้น่าจะโดนนะฮะ
น่าจะโดนนะคะ แล้วควงภรรยานึกตอนแรกนึกว่าควงภรรยาคนใหม่มา
ไม่ใช่
ไม่ใช่เลยแต่ว่าเป็นพี่ยุ้ยตัดผมสั้นแล้วเด็กมากน่ารักมาก
คือเปลี่ยนลุคใหม่แล้วดูแบบว่าสวยแซ่บเลย
พี่เต๋าอายเลยบอกว่านึกว่าควงเด็กมาด้วย
เอาล่ะ โอเค
อ่ะนะคะมาเริ่มต้นที่ข่าวของณเดชน์ก่อนดีกว่านะคะก็พอดีว่านะมีโอกาสได้เจอตัวณเดชน์ในงานนี้ด้วยนะก็เลยต้องขอถามถึงข่าวที่บอกว่าณเดชน์เนี่ยแอบซื้อแหวนนะคะให้กับสาวยาย่าเป็นของขวัญแทนใจ
ครับ อืม อืม เอาละสิ
อะไรยังไงหรือมันจะตอกย้ำความเป็นคู่จิ้นนอกจอกันนะคะรวมไปถึงประเด็นที่ว่านะคะ
อืม ครับ
ก่อนหน้านี้มันเคยมีข่าวออกมาว่าเนี่ยน้องณเดชน์ของเราเนี่ยนะคะเปลี่ยนใจไม่จิ้นยาย่าแล้ว
อืม อ่ะจิ้นกับใครดี
ไปจิ้นกับน้องคิม
แต่เขาว่า
คนนี้คือคิมนางแบบนะคะไม่ใช่คิมเบอร์รี่ของดิฉันนะคะ
เออ ไม่ใช่คิมเบอรี่ของ
ของหมากปรินนะคะบอกกันแต่ว่าไปคิมเบอร์รี่นางแบบนะคะที่บอกว่าเนี่ยเลิกจิ้นยาย่าแล้วเนี่ยก็เลยไปจิ้นคนนี้แทน
ไม่ใช่ไม่ใช่ ครับ หลายคนว่ามีรูปสวีทแบบว่าแนบหน้ากันด้วยแต่เขาบอกจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะ
อ่ะ ใช่ใช่ อ่ะจะเป็นอย่างไรแล้วไปฟังณเดชน์เขาชี้แจงกันเลยค่ะ
ครับ
งานหนึ่งเห็นว่ามีการแลกแหวนกันกับน้อง
แหวนไม่ใช่ครับแหวนของน้องครับผมไม่ใช่แหวนของผมฮะ
แล้วคือมีสองวงหรือยังไง
มีของน้องน่าจะมีวงเดียวแหละครับผมเพราะว่าผมไม่ใช่ค่อยไม่เป็นคนที่ชอบใส่แหวนอยู่แล้ว
เออแต่ข่าวว่าเหมือนแบบเราให้เป็นของขวัญแลกกันใส่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมไม่ใช่ไม่ใช่เลย ดูเลยผมไม่ใส่อะไรเลยผมใส่นาฬิกาบ้างสร้อยบ้างอะไรเงี้ยอืม ไม่ได้มีขนาดนั้นนอกจากวันเกิดเงี้ยโอเคให้น้องอะไรเงี้ยครับผมใช่ ก็มีไปกินกินแบบหลายๆคนไงครับผมอืม กับเพื่อนๆฮะ ไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อฮะนะฮะ
เป็นคือแหวนของยาย่ามีอยู่วงเดียวหรือยังไง
ผมไม่รู้ว่าเขามีกี่วงน่าจะมีหลายวงอยู่แหละครับผมอืม
แต่น้องซื้อเองเนาะเราไม่ได้ซื้อให้
ครับผม
นะคะมีอะไรต่อไหมคะ
คือจริงๆไม่มีอะไรเลยครับผมก็คือจริงๆผมเนี่ยมี IG เป็นแบบว่าเป็น private นะครับผมแล้วก็เอาไว้เล่นกับเพื่อนๆหรือว่าเอาไว้เล่นกับครอบครัวเท่านั้นไม่ได้เปิดให้แบบว่าคนมา follow หรือว่าไม่ได้ตาม follow ใครอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งเราก็มีไว้แบบว่าเอาไว้ดูรูปตัวเองในแฮชแท็กว่าวันนี้ไปทำงานเป็นยังไงมีรูปหล่อๆพอจะส่งให้แม่ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองครับผม
แล้วอย่างไอจีที่เป็นข่าวล่ะคะที่
อันนั้นคือเป็นเพื่อนฮะเป็นเพื่อนกันแล้วก็ส่งคุยกันปกติครับผม
หมายถึงว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นเพื่อน
ใช่ครับผมเป็นคนที่รู้จักกันนะครับไม่ได้มีอะไรเกินเลยมากไปกว่านั้นเลยก็เหมือนว่าผมก็มีแบบเพื่อนที่เป็นแบบว่าคนต่างชาติค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยฮะก็แบบว่า speak English บ้างก็แบบว่ามันก็ไม่ได้แบบมีอะไรที่เป็นความลับอะไร
แต่ว่าก็เป็นไอจีของเราจริงใช่ไหมคะอันนั้นก็คือเป็นไอจีจริง
ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้คงจะปิดแล้วแหละครับผมแล้วคงไปสมัครใหม่แล้วครับพี่
ทำไม
ฮะ เปล่าก็แบบว่าบางทีก็แบบว่าเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเปลี่ยนไปเรื่อย
เปลี่ยนหนีใครหรือเปล่า
คือไม่ได้เปลี่ยนหนีใครนะจริงๆแล้วมีหลายคนรู้นะครับว่าผมมี IG ฮะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เอ่ยปากอะไรนะครับผมใช่
แหมหล่อจริง ๆ เลยนะคะณเดชน์ของดิฉันเนี่ยนะคะอ่ะมาแถลงเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับแหวนสักหนึ่งเขาบอกว่าณเดชน์ซื้อให้เป็นแหวนคู่นะสำหรับณเดชน์กับยาย่างานนี้หนุ่มณเดชน์เขาบอกเลยครับว่าเขาไม่ได้ซื้อให้ค่ะพี่เต้ยค่ะเพียงแต่ว่าแหวนวงนั้นเนี่ยยาย่าเขาซื้อของเขาเองแล้วก็ไม่ได้ช่วยเลือกให้ด้วยนะคะ
ครับ ครับ อ๋อ
อันนี้ก็จบไปหนึ่งประเด็นรวมไปถึงประเด็นอีกหนึ่งเรื่องก็คือที่ว่าไปกิ๊กกักกับนางแบบคนสวยคิมเบอรี่เนี่ยนะคะ
อืม ครับ คิมเบอรี่ อืม
น้องณเดชน์บอกแบบนี้เลยครับว่าอ๋อไอเรื่อง IG ที่น้องเข้ามา follow เนี่ยจริงๆแล้ว IG อันเนี้ยมันเป็น IG ที่ผมเนี่ยคุยสำหรับเพื่อนๆ ที่เป็นชาวต่างชาติแล้วก็คนในครอบครัว
ครับ ครับ
น้องก็เข้ามา follow ตามปกติ แต่ไม่ได้มีภาพหลุดหรือว่าไม่ได้สานสัมพันธ์อะไรทั้งสิ้นแล้วก็ยอมรับค่ะว่าตอนนี้เนี่ยได้ปิดตัวตัวนั้นไปแล้ว
อืม ปิดตัวอ๋อ
ไม่รู้ว่าเกรงใจใครหรือเปล่า
นั่นน่ะสิฮะแต่ก็ล่าสุดก็ได้คว้ารางวัลนะฮะดารานำชายสุพรรณหงส์ครั้งที่
เออ ใช่
23 ในงานนี้มาด้วยนะฮะจากภาพยนตร์เรื่องคู่กรรม
นะให้เขา จริง ๆ นะคะณเดชน์คุกิมิยะ
ก็ ถูกต้องครับมากันที่อีกหนึ่งหนุ่มหล่อดีกว่าคุณโตโน่ภาคินนะครับล่าสุดครับแฟนๆหลายคนนะครับบ่นถึงว่าผลงานเมื่อไหร่จะได้ชมกันทั้งภาพยนตร์นะทั้งงานเพลงรวมไปถึงงานละครด้วยกลัวหรือเปล่าที่หายไปนานเนี่ยกระแสจะตกไหมไปติดตามกันครับ
อ่ะ ค่ะค่ะ
จะมีผลงานหนังเรื่องใหม่ให้แฟน
มีติดต่อเข้ามาหลายเรื่องเลยนะครับ มีประมาณ2เรื่อง แต่ว่า ในเรื่องของระยะเวลาหรือว่าจะตกลงได้ไหมอะไรเงี้ยต้องรอ สถานการณ์หลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ข่าว เรื่องของสถานการณ์บ้านเมืองก็ต้องเป็นตัวแปรนะครับ
ข่าวเหมือนกระแสโตโน่ก็จะ drop ลงอะค่ะพี่ตั้งแต่มีข่าวเหมือนกระแสเราจะ drop ลงอย่างเงี้ยค่ะเหมือนคน
ไม่เป็นไรหรอกครับ จะ drop ลงหรือว่าจะมากขึ้นก็เป็นสิ่งที่ คนภายนอกจะมองนะครับ เรามาจากดินนะครับ สิ่งที่เราเริ่มต้นก็คือเราจะทำยังไงให้ผลงานเราเนี่ย ตอบแทนเม็ดเงิน หรือว่าตอบแทนแฟนๆที่เขาเชียร์แล้วเขาดู ดังนั้นในเรื่องกระแสจะขึ้นหรือว่าจะลงผมว่ามัน ไม่ได้ใส่ใจตรงนั้น
พี่โน่คะส่วนตัวรู้สึกน้อยใจไหมคะพี่น้อยใจหรือน้อยไหมคะพี่กับข่าวที่ออกมา
น้อยใจ ในเมื่อเราเป็นคนเลือกนี่ เราเป็นคนเลือกว่าเราจะดำเนินชีวิตแบบไหนเราเป็นคนเลือกที่จะพูดความจริง เราเป็นคนเลือกที่จะไม่สร้างภาพในแบบที่เราไม่ถนัดดังนั้นเราก็ต้องยอมรับว่าเราจะอยู่ในวงการได้ไหมหรือว่าจะอยู่ได้ดีหรือเปล่าผมว่า มันเป็นสิ่งที่ ผมภูมิใจในแบบของผมอะครับ จะให้เราไปโกหกเพื่อให้กระแสเราดีเพื่อให้แฟนคลับเราเยอะเพื่อให้เรตติ้งเราดีผมก็ไม่ได้ภูมิใจแบบนั้นผมจะภูมิใจมากกว่าถ้าผมได้พูดความจริงกับคนที่ผมรัก กับคนดูที่ผมเคารพแล้วก็ได้ทำผลงานพิสูจน์ด้วยฝีมือของตัวผมเองแบบนั้นผมภูมิใจกว่า
งานละครจะมีอะไรให้แฟนได้เห็นไหมคะเพราะว่าหลายๆคนแบบ
ครับก็ที่ป้อนเรียกเข้าไปคุยนะครับครับก็มี2เรื่องแต่ว่าเราคงจะต้องเลือก เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับ
เรียกว่าเร็วๆนี้ได้เห็นละครแล้วนะ
ประมาณถ้าจะเริ่มเปิดกล้องน่าจะประมาณเมษาครับ งานเพลงเพิ่งไปส่งมาครับเพราะว่าตอนนี้ผมขอโปรโมทวงผมหน่อยนะคือว่าผมอะสร้างวงของผมขึ้นมาปกติแล้วเดอะสตาร์เขาร้องคนเดียวใช่ไหมครับแต่ว่าผมอะชอบเพลงร็อกก็เลยสร้างวงขึ้นมาชื่อว่า Tono and the Dust นะครับทำมาได้รวมวงมาได้ปีหนึ่งนะครับแล้วพอดี สิ่งที่เราขอไปคือเราอยากทำเนื้อเพลงเองทำดนตรีเพลงเองดังนั้นเวลาทำเสร็จเนี่ยเราก็ต้องไปส่งแกรมมี่ แล้วเพลงจะผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยก็ต้องอีกทีนึงซึ่งเมื่อ2 วันที่แล้วเนี่ยเราเข้าไปส่งมาแล้วต้องแก้เนื้อเพลงนิดหน่อยยังไงก็เอาใจช่วยเอาใจเชียร์วงของเราด้วยนะครับ
นะฮะเร็วๆนี้รับรองว่าน่าจะได้ชมผลงานภาพยนตร์ของหนุ่มโตโน่กันแน่นอนนะเพราะว่าณตอนนี้มีติดต่อมาทั้งหมด2เรื่องด้วยกันนะแต่ว่าต้องดูในเรื่องของเวลานะเรื่องข่าวแล้วก็เรื่องสถานการณ์ด้วยว่าจะเป็นไปได้ไหมนะรวมถึงละครณตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีเมษายนนี้น่าจะได้ชมกันครับรวมไปถึงที่บอกว่างานเพลงเขาบอกนะตอนนี้กำลังทำเพลงอยู่กับเพื่อนๆนะฮะแล้วก็กำลังจะไปนำเสนอกับแกรมมี่ก็ต้องรอติดตามอีกสักระยะหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อืม จ้า ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ่า เออเออ นะว่าจะเป็นอย่างไรนะสำหรับนะคะอนาคตของหนุ่มโตโน่ภาคินนะอ่ะมาต่ออีกหนึ่งดีกว่าค่ะสำหรับพี่เต๋าสมชายของเราที่ไปร่วมงานประกาศผลรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่
ถูกต้องครับ
23 ด้วย งานนี้ก็ควงภรรยาสาวคนสวยพี่ยุ้ยไปด้วยค่ะหลายคนเลยแซวว่าพี่เต๋าควงเด็กมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะพี่ยุ้ยสวยจริงๆตัดผมใหม่นะคะเปลี่ยนลุคค่ะเจอตัวพี่เต๋านะคะก็เลยต้องขอถามเกี่ยวกับนะคะเรื่องของงานละครหน่อยว่าพี่เต๋าเนี่ยหายไปพักใหญ่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
จะมีละครอะไรยังไงบ้างคะรวมแล้วก็เรื่องของพัฒนาการของลูกทั้งสองคนนะคะเห็นบอกว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มมีงานติดต่อเข้ามาให้ถ่ายแบบแล้ว
เอาสิ
อันนี้จริงหรือไม่จริงอย่างไรเดี๋ยวเราไปฟังพี่เต๋ากับพี่ยุ้ยเขาตอบค่ะ
ครับ
มีละครนะละคร5เรื่องปีนี้แน่นอน นะครับบางระจัน นายทองเหม็นแล้วก็ ช่อง5เสือ นะครับแล้วก็ ชิงหน้าสวัสดิ์ช่อง8นะครับแล้วก็บ่วงมาร2 10นะครับแล้วก็โมโนตอนนี้คุยแล้วเรียบร้อยแล้วตีใหญ่ คุยอยู่ ดูให้ตาแฉกกันไปเลยฮะ ต้องฮอตฮะลูกเรียนอินเตอร์ฮะ ไม่แต่หนังไอ้ละครเขาดีจริงของเขาดีคืออย่างนี้เราต้องบอกก่อนว่าไอ้ที่เรารับเนี่ยเพราะว่า งานเขาดีจริงๆเราก็พยายามทำให้มันดีที่สุดแล้วมันใช่ นะครับก็ต้องบอกก่อนว่าของดีอ่ะเราก็แบบต้องรีบ เก็บไว้อ่ะ
รับห้าเรื่องขนาดนี้มีเวลาให้ครอบครัวไหม
เงินอยู่ตรงไหนอะฮะ เงินอยู่ไหนอะ
ไม่ทำมีเวลาให้ครอบครัว
อ๋อ ผมก็เห็นแต่งานนะฮะเงินอยู่ไหนอ่ะ ใช่ ไม่ได้มีอารมณ์ฮะ ขอ 30% ได้ไหม <laughs> สวัสดีครับสมใจเมื่อวานนี้ครบ4 ขวบฮะ
เริ่มมีงานติดต่อ
ก็มีครับแต่ว่าผมว่าจริงๆเขาควรต้องเรียนหนังสือก่อน เรียนหนังสือก่อนแน่นอน
เป็นงานอะไรบ้างครับพี่เต๋าที่ติดต่อเข้ามา
ถ่ายแบบ นะครับแล้วก็มีละครแต่ว่าละครเนี่ยผมว่าคงยังนะฮะยังจริงๆเพราะว่าผมเชื่อว่า คือหน้าที่ของเขากับความรับผิดชอบของเขาเนี่ย น่าควรเป็นที่เรียนหนังสือก่อนแน่นอน มันอยู่ที่เงินนะฮะ ถ้าเขาจ่ายเยอะ ไม่อยู่ที่ตัวผมเมียบอกอยู่ที่ความไม่ใช่อยู่ที่ตัวฉัน ค่าตัวเยอะเราก็ให้เข้านะฮะ อยู่ที่ตังค์ฮะ ตังค์เยอะฉายแววเยอะ ตังค์น้อยครับผมไม่ว่างฮะช่วงนี้ต้องเรียนก่อน
อ่ะพี่เต๋าก็ตอบแบบยิ้มแย้มนะบอกว่าปีนี้เนี่ยเบาๆเองละครรุมแค่5
ครับ
เรื่อง
โอ้โห
5 เรื่องเอง
เบาๆ 5 เรื่องอ่าฮะ
เบาๆนะเขาบอกว่าจะได้ดูกันให้หายคิดถึงผมไปเลยไม่บอกว่าผมหายไปเนี่ยฮะตั้งแต่ภาพยนตร์แล้วละครก็หายไปก็ปีนี้5
ครับ
เรื่องเบาๆนะจ๊ะส่วนที่บอกว่าตอนนี้น้องสุขใจแล้วก็น้องสมใจเนี่ยเริ่มโตแล้ว
ครับโอ้โห ครับ
มีคนเนี่ยติดต่อมาถ่ายแบบเยอะพี่บอกเยอะมากนะคะแต่ก็ต้องแบ่งเวลาให้น้องก่อนว่าจริงๆถ้าเป็นถ่ายแบบชั่วครั้งชั่วคราวเนี่ยได้นะคะแต่ถามว่าสู้ราคาไหวไหมผมเรียกค่าตัวเยอะนะ
เยอะ ได้ เอาสิลูกสมชายเข็มกลัดนะฮะ
เอาสิ นะชัดเจนมากพี่เต๋าชัดเจนมากนะเอารอดูแล้วกันเนอะเพราะพี่เต๋าบอกว่าถ้าเกิดน้องสนใจเนี่ยก็ดันเต็มที่แต่อยากให้เน้นเรื่องเรียนก่อนส่วนเรื่องงานละครนี้ให้พักก่อนเพราะว่ามันต้องใช้เวลา
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ครับ อันนี้ดูผลงานของคุณพ่อไปก่อน
ใช่ใช่
นะเดี๋ยวคุณลูกไม่ต้องกลัวโตขึ้น
ถ่ายแบบมีมาแน่นอน
มีงานอย่างแน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่ค่ะ
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร 0856668347 0849381183 0840999347
หากคุณเป็นคนที่ชอบติดตามข่าวสารความบันเทิงแบบอิน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของดาราเหล่าคนดังที่อยู่ในกระแสทั้งในและต่างประเทศ
เรื่องราวของเสียงเพลงและ MV ใหม่ๆที่คุณชื่นชอบ
รวมทั้งภาพยนตร์หลากหลายแนวที่เข้าฉายในทุกๆสัปดาห์
มาอัปเดตกับพวกเราทั้งสองคน
ได้ในรายการ
In Entertain แล้วเจอกันนะครับ
In Entertain